ขอบคุณนะที่กดไลค์กด Subscribe ให้พวกเรา เรามีกำลังใจกันขึ้นเยอะเลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ของลงครับจำนวนมากนั่งดูกันเลยนะอ่ะมาตัวแรกเอ้ยอย่าลืมใครชอบตัวไหนสแกน QR code ตรงนี้นะ แล้วก็ทักไปในไลน์แคปรูปนี้มา ใครอยากได้ไวก็สั่งให้ส่ง Lalamove ส่ง Grab ได้หมดเลยนะ ใครอยากมาหน้าร้านมาเช็คของด้วยกัน ยินดีครับ รายการแรก Optimus Prime งานของ Generation 1 X กับ Supreme มี 2 กล่อง 8,900 ใครชอบแบรนด์ Supreme ใครชอบ Transformer ใครชอบ Optimus จัดนะครับ หมุนให้ดู เป็น Optimus มาพร้อมรถเทรลเลอร์ และรถเทรลเลอร์กลางเป็นฐานทัพได้ แล้วก็สกรีนลาย Supreme แดงทั้งคันโหหยิบไม่ถูกเลยวะอ่ะต่อมาพลาสติก kit หายากมากของ AMT นะ ยาน Millennium Falcon ใหญ่ละเอียดไม่แพ้ใครเลย แล้วก็เป็นงานเก่าใครสายสะสมนะ ก็โดนกันได้ ตัวนี้ต้องต่อด้วยกาวนะ 3,000 3,000จะบอกว่าที่สำคัญนะ มันเปิดอย่างนี้ได้จริงนะ เปิดได้ครึ่งลำเลยนะ น้อยนักนะ ที่จะมีไอ้เครื่องอย่างเงี้ยเนี่ยมีจะลงจรวดเนี่ยเราไม่เคยเห็นเลยนะ รุ่นนี้ให้แบบนี้กับเรานะ ข้างในก็เป็นพลาสติกจำนวนมาก นี่
โอ้
คู่มือ พัดใสมี ยาน อันนี้ยางตั้งแต่สมัยโชวะเลยมั้งเนี่ย นี่ลำเบลเลอร์
โอ้
ลำเท่านี้
อืม
ไซส์กำลังดี Join the Star Wars Fan Club
โอ้ยมันมีให้เขียนที่อยู่ด้วยอ่ะ
ก็สมัครสมาชิกไป 12 เหรียญสมัยก่อนนู่นน่ะ เป็น Star Wars Member Club นี่พัดใส
อ่าสวย
อ่ะ ต่อมา Evangelion 01 นะครับ เกาะพิเศษงานของโชโกคินแต่เป็นกล่องใสนะ จริงๆมันชื่อว่า Super Evangelion อันนี้ไม่มีความรู้จริงๆว่าดีไซน์จากภาคไหน แต่สวย ตัวนี้ 5,500 งานสวยๆ กล่องใสๆ โชโกคินด้วย
โชกุคินทำกล่องใสเลยเหรอเพิ่งเคย
ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน นี่
อืม
อันนี้เป็นที่ใส่เทปใส
ที่ถ่ายเทปใส
ซื้อที่ Godzilla Shop เท่านั้น ตัวนี้เป็น Burning ตัว Godzilla ที่ไม่ใช่ Burning ไปแล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้ เทปออกมาจากปาก
แล้วก็ใช้ปากกอซิล่าตัดเทป
ใช่ หนักๆเลย อักๆเลย เท่าไหร่วะเนี่ย 2,400 ตัวเบลเลอร์เลยนะ ตัวเท่าเนี้ย
ใครอยากให้กอซิล่าตัดเทปก็ต้องซื้ออันนี้ไป
ใช่ใช่ อ่ะ ต่อมางาน Godzilla ปี 90 เป็น action figure ขนาดใหญ่มาก มันมีชื่อด้วยนะ Battle Action Heavy Hitter กดปุ่มด้านหลังแล้วขยับได้ ตัวนี้มีกล่องแล้วก็เรามีตัวนอกกล่องด้วย เดี๋ยวเอาตัวในกล่องมาให้ดู ในกล่องเรารื้อทำความสะอาดแล้ว นี่ งานของค่าย Toy Biz นะ บริษัทปิดไปแล้วนะ นี่มันจะมีที่หิ้วอย่างนี้
เฮ้ย
นี่คุณดูนะ กดปุ่มตรงนี้ นี่หางกระดิก
โอ้เล่นกันมันเลย
กดตรงนี้
อ่าเท้ากระทืบได้
นี่ กดข้างบน
เฮ้ยมือขยับได้ด้วย
นี่กดตรงนี้
อู้อย่างเท่
ตัวเนี้ยมี2ตัวตัวนี้คือตัวในกล่องในกล่องระบบเสียงใช้ได้จุดขยับใช้ได้ทั้งหมดส่วนอีกตัวหนึ่งมีแต่ตัวระบบเสียงซ่อมไม่ได้ลองรื้อมาแล้วระบบเสียงเสียก็เป็น action figure เล่นไปแต่การกดปุ่มอะไรเล่นได้เหมือนกันแต่แค่ไม่มีเสียงเท่านั้นเองแต่ตัวนี้มีเสียงตัวมีเสียงมีกล่องขายแค่ 2,000 บาท
อ๋อ
2,000 บาทเอง
พี่ทำไมหนูเหมือนเคยเห็นโฆษณานี้แวบๆนะ
ฉันเคยเปิดตอนกลางคืน
อ๋อแล้วตัวเองก็อยากได้ด้วย
ใช่เด็กสมัยก่อนหิ้วไปโรงเรียนโคตรเท่
นี่มันคือตัวใหญ่เท่าเด็กเลยนะ
ใช่
อืม
อ่ะสวยสุดๆ King Ohger Memorial Edition ดาบของเหล่ากษัตริย์ King Ohger มีเสียงมีไฟไซส์1:1 ใหญ่เท่ากล่องการลงสีวัสดุดีกว่า DX อันนี้คือกล่องด้านหน้าคุณดูกล่องด้านหลัง
โอ้
นี่ สวยงามตะการตาใครอยากฟังเสียงพระพิรุณชัดๆซื้อ Memorial ไปเวลากดปุ่มเขาจะร้องว่าพระพิรุณพลาสติก kit ฮาไคเดอร์ The Movie ภาคนี้ฮาไคเดอร์เป็นพระเอกนะมันจะมาพร้อมรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นพลาสติก kit รายละเอียดเหมือนทามิยาเลยรุ่นนี้แต่งเหมือนในหนังและยังได้ไวนิลตัวฮาไคเดอร์ด้วยมานั่งคุกเข่าเท่ๆได้ตามปกกล่องเลยในราคา 2,950 ต้องโดนนะอันนี้ของดีนะอันนี้ของดี อีวานเกเลียน X กับไดโนเสาร์เป็นแรปเตอร์ EVA 01 และ EVA 02 พลาสติก
เอ๊ะ
kit นะตัวละ 1,500 บาทสวยมากของค่ายฟูจิมิสุดแลหายากมันคือหุ่นจากเรื่องไดนาแมน
ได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 เดอะแมนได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 เดอะแมน
ผมภูมิใจในตัวคุณตัวนี้ไม่ธรรมดานะ
ยังไงครับ
มีมอเตอร์เดินได้ครับ
เดินได้ด้วยเหรอพี่
หุ่นเซนไตที่เดินได้แล้วคุณเป็นคนสร้างเองด้วย คุณสามารถแยกสีประกอบและทำให้มันเดินได้ 3,300 เอง
อืมโหแต่งานเก่ามากนะ คู่มือยังไม่ยับ อ๋อขาวๆเลย
ขาวมอเตอร์และเฟืองทด
พี่มันไอ้กาวอ่ะยังเป็นบันไดเด็กเก่าอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้โห
เอางี้ถ้ายังใหม่ไม่แกะอย่างเงี้ย ควรเข้าพิพิธภัณฑ์นะ
เนอะ ถ้าพี่ได้ไปพี่จะประกอบไหม
ประกอบ
อยากเห็นมันเดินได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ผมก็อยากเห็นแต่ผมจะทำสีอย่างดีเลยนะไอ้ตัวนี้ยากนิดนึงต้องประกอบเก่งๆหน่อยอะแต่ก็เอาไปสะสมได้หาได้ไม่ง่ายอะคุณ ปี 80 นะอ่ะอันนี้กล่องเบลเลอร์เลย อีวานเกเลียนเป็น Revoltech นะ Special Color Set เซตแปลว่าไม่ได้มีแค่ตัวเดียวราคา 2,000 เองคุณจะได้อีวานเกเลียน 2 ตัวสี metallic นะพร้อมโปซิตอนแคนนอนหอกลองกินุสโล่ในราคาแค่2ใบเทาค่ายไคโยโดนะครับ รถพลาสติก kit รถประจำตำแหน่งของผบ.มิสโตะ
เออ
คันนี้คือคันที่ขับไปรับ
ชินจิ
ใช่
ซิงซิงไปเลย
ซิงซิงไปเลย งานเก่าไม่เคยรี ไม่เคยเห็นผลิตอีกแล้ว ในกล่องเขาเขียนว่า License for Sale ที่ only in Japan เอาราคาก่อน 2,750 นะเขามี art print ให้ด้วย ว่ารถเป็นยังไง ใบประกอบ และคนขับจ้า
โอ้
มีอายานามิเลกับผบ.มิสโตะอยู่ในนี้ครับ
น่าจะมีชินจิเนอะ
ไม่มี หรือ
เขาขี่ไปรับเลเหรอ
มันไม่ใช่ซีนที่
ไม่หนูจำได้ว่าฉากแรกๆของมิสโตะที่ออกมาเลยไง
ไปกับชินจิวะ เอ
ที่มันซิ่งไปรับชินจิ
อ
อ่ะใครมีข้อมูลก็บอก
สเกล1:20นะสำหรับคนอยากรู้สเกลนะครับ งานปี 2015 ก็คือ 10 ปีที่แล้ว
โอ้ถ้าทำสีก็จะเป็นแบบนี้
ใช่มีให้เลือกเจ้านั่ง
อันนั้น
ยืน นี่ให้เลือกว่าใส่หมวกหรือไม่ใส่หมวก
ใส่หมวกดิ
เนี่ยคุณจะได้ท่านี้เลย ท่าหน้าปกนี้เลย แล้วนึกภาพนะ ไม่ต้องลงสีสมจริง ลงสีแบบมังงะโอ้โหสวยเลย
สวยเลยเนาะ
ร้านข้างๆก็รับจ้างทำนะ ไดน่า action figure ขนาดใหญ่จากค่ายบันได อีวานเกเลียน ขยับได้ทุกอย่าง ขยับได้ทุกตรง มีปืน มีหอกลองกินุสมีฐาน มีมือ พร้อมในราคา 6,200 บาท กล่องเป็นแม่เหล็ก คุณดูไซส์ก่อน คุณดูไซส์ก่อน มีมือให้ตึม มี entry plug มีฐาน หยิบมีดออกมาจากบ่าได้ อันนี้คุ้มมากเลยนะ อยากได้เองอ่ะ
เนาะ
อันนี้คุ้มว่ะ อันนี้แม่งใหญ่
นะ
สวย ไหน ๆ ก็มาอีวานเกเลียนแล้ว Limited Wonder Face อีวานเกเลียน Revotech ตัวนี้เท่าไหร่1,800เอง
โห limited มัน
ตั้งราคาผิดป่ะวันเนี้ย
นั่นสิพี่
ฮึบนี่ มีอีวา01นะครับ แล้วก็มีอีวาใส พร้อม Positron Cannon หัวเปลี่ยน มือเปลี่ยน อะไหล่จุกจิก ตึม ไหน ๆ ก็อีวาแล้ว
เออพี่หนูแปลกใจกับอันนี้มาก
อาโอชิมาพลาสติก kit ออกตึกรามบ้านช่องอีวานเกเลียน ตอนที่ Third Impact เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างจะกลายเป็นสีแดง และนี่คือตึกตึกนั้นในซีนนั้น
ก็ออกมาเนาะ
ครับผมมันมาจาก Visual Work Visual Work ก็คือ Concept Art นี่คือ Concept Art และทำออกมาเป็นของจริง 2,750 นะ แจ้งราคาไว้ก่อน แดงแป๋ แดงแป๋
เออ
เอาเป็นว่าผมไม่เคยเห็นในประเทศนี้นะ ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วย <laughs> ผ่านจากอีวานเกเลียนไปแล้วไดนาแอคชั่นชินอุลตร้าแมน ใหญ่โคตรๆสุดคุ้มเลย แต่ก่อนตัวเนี้ย 7-8 พันนะ เหลือ 4,500 แล้ว
อันเนี้ยพี่โจอยากได้มานานแล้วตั้งแต่ออกใหม่ๆเนาะ
ฉันซื้อวันนั้นเลย
เออ
ซื้อมาแล้ว ขายไปแล้ว หิวข้าว
เอา
สวยยังไงดูตามีไฟมีฐานมีคนแปลงร่างให้ดูด้วยตัวเล็กๆเปิดให้ดูนี่คนจะเป็นตัวใสๆแบบนี้ตัวเล็กๆเข้าสเกลเลยฮายาตะ
อ๋อเป็นใส
ใช่คุณดูโครงสร้างด้านในของเขาสิโครงสร้างด้านในจุดขยับวุ่นวายเต็มไปหมดเลยคุณไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะขยับได้เยอะแค่ไหนเพราะว่ามันคือ Dyna Action สูงถึง40เซนติเมตรฐานใสฐานเนี่ยอลังการมากเลยนะการบิดพับการอะไรอย่างเงี้ยคุณจะทำอุลตร้าแมน ท่าไหนก็ได้มันอยู่ในฐานท่าบินท่าโค้งกระโดดเตะอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเชื่อมั่นใด Dyna Action นะครับเอาไป 4,500 พอ นี่วางเฉยๆก็น่ารักแต่ถ้าคุณใส่มือแล้ว
เล่นกัน
ใหญ่มากเลยนะ นี่อันละ 1,200 สุดคุ้มอันนี้ Baby Godzilla อันนี้ก็อดซิลล่า
แต่อันเนี้ยมันเป็นยางที่หนาหนาเลย
ยางนะยางหนาเลยเนี่ยเล่นได้เล่นได้อ้าปากได้มือขยับได้อันนี้สวยมากเลยนะอันนี้ก็สวยมากเลยนะ
ทำความสะอาดแล้วเช็ดแจ็คพรีเมียมเกนเมดิเลเซอร์เรียบร้อย
ครับ
ภาคอเมริกาปะ
ภาคอเมริกา
อ่า
งานอเมริกานะ
อเมริกา
เทป10อันดับของที่โจอยากได้ในปี 2025 พูดผิดไม่ใช่ figure แบบเป็นไวนิลหรือ PVC หรือ ABS มันคือพลาสติก kit ว่ะบาซาร่าจากมาคอสเซเว่น
ตอนแรกดูในรูปก็นึกว่าเรซิน
ใช่พลาสติก kit จ้ะ เดี๋ยวนางเอกกำลังมานะอันนี้เอาพระเอกเป็นลีกีตาร์ก่อนอย่างเท่เลยสวยๆเลยแต่ต้องทำสีเองนะ 1,350 บาทเท่านั้น very cheap เลยอันนี้แกะดูข้างในไม่ได้เพราะซีลมา
ค่ะ
สายมาคอสอันนี้จากค่าย Minimum Factory เป็นซีรีส์นะ Minimum Factory สเกล1:20 อันนี้หน้ากล่อง อันนี้หลังกล่องเป็นอย่างนี้ตัวไม่ใหญ่นะงานละเอียดไปยืนคู่กับเครื่องบินคุณได้เลยกล่องละพันเดียวเอาไปพันเดียวพลาสติก
อันเนี้ย
kit ครับ
เออหนูไม่ค่อยเห็นพลาสติกคิดกล่องรูปทรงนี้เท่าไหร่
นะอันนี้ผมให้คำว่า super rare และ super vintage ไปเลยมันคือ marine และรถของเขาวัสดุเป็นตะกั่วตะกั่วหนักๆเลยแต่อันนี้เป็นพลาสติกอันนี้เป็นพลาสติกแต่ใหญ่นะอันนี้คือ Chemical Plant โรงทำสารเคมีเป็นเซตในภาษา Warhammer จะเรียกพวกนี้ว่า Terran แล้วก็มีรถนะครับรถของ Space Marine หมดเนี่ย
โหขายเซ็ตเลย
8,000 ใช่อันนี้เฉพาะรถเนี่ยนะก็ 4-5,000 แล้วฐานอันนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะผลิตครั้งเดียวอันนี้ก็วินเทจจัดเลยส่วนอันนี้ก็เซต starter ก็หลายพันอยู่นี่ถูกมากแล้วนะสนใจก็สอยกันได้อุ้ย อีวานเกเลียนยังไม่หมดอีกเหรอวะเนี่ยยานจากอีวานเกเลียนที่เอาไว้ขนย้ายและต่อสู้กับเหล่าเทวทูตทั้งหลายไม่เคยเห็นทำออกของเล่นออกมาเลยนี่พลาสติก kit มาแล้วของโคโตบุคิยะในราคา 3,500 อันนี้ rare อยู่ rare อยู่ขอเปิดดูข้างในหน่อยนะครับเอาเลยเปิดเลยละเอียดไหนละเอียดยันน็อตอ่ะมันคือไอ้นี่เลยงานพวกเครื่องบินรบรถถังอะไรอย่างนั้นน่ะละเอียดแบบนั้นเลยอ่ะละเอียดสุดๆพร้อมฐานด้วยนะมีฐานให้ด้วยนะ part สายตึม
ใครต่อโคโตบุคิยะนี่มีข้อควรระวังอะไรไหม
skill สูงหน่อย
เนอะเพราะว่าโคโตนี่ขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อขึ้นชื่ออีวานเกเลียน01มูชาจากไรโอบอทนะครับอีวานเกเลียนที่ดีไซน์เป็น ชุดเกราะนักรบซามูไร
อันนี้ก็อยู่ในเทป10อันดับที่โจอยากได้ปีนี้
ครับผมนี่ต้องดูสันตรงนี้นี่จะเห็นทั้งตัวนี่ นี่ตัวนี้ 7,900 อีวานซามูไรมาแล้วจ้า CCP อีวานเกเลียน01และ02 redesign แบบชีวภาพต้องเอามาต่อนะอันนี้มันแยกชิ้นมา อ๋อแยกชิ้นมาแยกชิ้นมา แยกชิ้นมาโอ้ redesign มาอย่างเถื่อนอย่างโหดอย่างสวยเลยตัวละ 8,000 หน้าตาเป็นแบบนี้
สีเขาลงมาให้แล้วหรือว่า
ลงมาให้เรียบร้อยแล้วสวยๆเลยยิบยับเลย Godzilla Minus One ลุยน้ำสวยขึ้นมาจากน้ำเลยมีเอฟเฟกต์น้ำให้ด้วยในราคา900 บาท
เฮ้ยดูข้างๆหน่อยสิอ๋อคือท่านี้
ใช่ขึ้นมาจากน้ำเลยกล่องนี้ตั้งชื่อว่า Godzilla Minus One ลุยน้ำ ไมโครแมน X ไคจู1กล่องได้2ตัวยังไม่แกะนะได้ก็อดซิลล่าแล้วก็ได้คิงกิโดล่าคุ้มๆเลยสามารถเอาตัวไมโครแมนไปใส่ในชุดยางได้เป็นคิงกิโดล่าหรือก็อดซิลล่าได้มา2 body 2ตัว2ชุดเลยตัวในกล่องเนี่ยร้านเราเอาเข้ามาครบแต่ทยอยเอาเข้ากำลังมาของกำลังมาถ้าใครอยากได้ครบเซตเรามีนอกแพ็คด้วยนอกแพ็คเราครบแล้วในแพ็คกำลังทยอยมาถ้าในแพ็คอยู่ที่แพ็คละ 1,800 บาทได้2ตัวนะก็อดซิลล่าตัวหนึ่งคิงกิโดล่าตัวหนึ่งไมโครแมนอีก2ตัว พร้อมมือเปลี่ยนพร้อมอะไรครบเลยทั้งในแพ็คและนอกแพ็คมีเหมือนกัน Patlabor Ingram The Movie รายละเอียดโคตรดีตัวนี้ตอนออกใหม่ๆผมกรี๊ดมากมันเป็น Patlabor ที่สมจริงขึ้น detail ดีขึ้นพลาสติก kit และมีเทคโนโลยีใหม่คือท่อหดที่แขนผมอยากเล่นไอ้ท่อหดนี้มากสุดท้ายมันคือถุงพลาสติก
อ้าว
แบบเล็กๆและเอามาหดใส่ตะเกียบมันก็จะย่นๆแบบนี้เนี่ยเพิ่งเอามาใช้กับอันนี้เป็นครั้งแรกใน Patlabor The Movie นี่เขาโฆษณาไว้อย่างนี้อาโน ล็อตนี้เราเป็นถุงย่นนะครับ
เออ
เอามาใช้ได้เสร็จปั๊บผมก็เห็นเอาไปใช้ต่อในกันดั้มมีไซโคซาคุแล้วก็กันดั้ม RX78 Full Armor มั้ง
อ๋อแบบนั้นเลยใช่ปะ
ใช่อันนี้ 1,800 อันนี้ชุดของซากุระดูกล่องก่อน นี่ สวยๆเลยนะ เปิดมาเป็นอย่างนี้นี่ มีประกอบด้วยอะไรบ้างมีเสื้อซากุระหมวกซากุระแล้วก็มีล็อกเก็ต
แล้วก็มีที่วางชุด
ใช่
มีเคโรจังด้วย
ใช่อันนี้สวยๆเลยอันนี้เหมือนจะเป็นบล็อกพิเศษของทางญี่ปุ่นนะ 2,300
ปกติหนูเคยเห็นชุดซากุระแต่ไม่เคยเห็นชุดนี้เลย
ใช่ อันนี้ 2,300 ใช่ตัวนี้ซื้อได้ซื้อนะใหญ่สุดๆไปเลย20
เพิ่งเคยเห็นกล่องด้วยเนี่ย
กว่าเซนน่ะ หนักๆตันๆจีควักและเรดกันดั้ม
คือมาทรงนี้เลยไม่ต้องประกอบแล้ว
ใช่คุ้มผมซื้อไว้เองแล้วอย่างละหนึ่ง900 บาท
ตัวละ 900
ตัวละ 900ประมาณ HG 3ตัวต่อกันได้ตัวเนี้ย คุ้ม HG G ควักร้านเรามีทุกตัวนะราคาแต่ละตัวไม่เท่ากันนะตัวนี้เลดกันดั้ม 1,400 บาท เรามี HG ทุกตัวเลยแวะมาดูที่ร้านได้ มีแค่อย่างละกล่องนะหมดแล้วหมดเลยอันนี้เป็น ก็อดซิลล่าสีทองโครเมียมตัวพิเศษในงานผมจำชื่องานไม่ได้นะ
แต่มันของ CCP
ของ CCP ตัวพิเศษตัวนี้อยู่ 3,500 บาท นี่ดูความแวบๆของเขาอันนี้ไม่ได้มีขายทั่วไปนะต้องต่อคิวซื้ออะไรวุ่นวายอยู่อะกว่าจะได้ตัวทองตัวนี้แก้วเซรามิกหัวก็อดซิลล่าซื้อที่ก็อดซิลล่าช็อปเท่านั้น800 บาทเปิดหัวก็อดซิลล่าลินกาแฟจิบกินมองหน้าน้อง สองอันนี้คือพัดที่ต้องซื้อที่ Godzilla Shop เท่านั้นอันละ800 บาทมีลายชิน Godzilla มีลาย Godzilla Burning เดี๋ยวหาภาพเต็มๆขึ้นให้ว่ามันสวยขนาดไหนนึกภาพนะใครเป็นแฟน Godzilla นะโอ้ยร้อนจังกระพือพึบพึบ กู Burning ครับที่ร้านมีคิงกิโดล่าอีกนะแล้วก็มี Godzilla โตขึ้นอีกอันนึงเป็นลายแบบแกะสลักญี่ปุ่นนะ
เออสวยๆเลยเนาะ
สวยๆทั้งนั้นอันนี้คัดมาให้ท่านผู้ชมอย่างจ้าบโคตรโหดโคตรดีนี่คือ action figure ผสมพลาสติก kit คาเมนไรเดอร์แบล็กปี 80 เลย คู่มือบอกว่าขยับได้ 27 จุด action figure ยังอยู่ในกล่องสวยๆเลยพลาสติก kit ยังไม่ได้แกะ ใบประกอบพร้อมโบชัวว่าของยุคนั้นคุณขาดอะไร
อืม
ในนี้เปิดมาเจอเซย่าแล้วยินดีกับพ่อแม่ในยุคนั้นด้วยนึกภาพเด็กที่เล่นทันในยุคนั้นนะอิจฉามันว่ะ
อยากได้เองอีกแล้ว
3,500 บาทไม่แพงนะพลาสติก kit อุลตร้าแมนอันโดเมรอส1กล่องได้3ตัวครบแก๊งเลย
โอ้ได้สามเลยเหรอ
ครับผมงานปีเก่านะพลาสติก kit ยี่ห้อนิโต้นะควรค่าแก่การสะสมมากอันนี้ 2,200 เอง นี่เปิดให้ดู
อ๋อ
เก่าๆเลย นี่ มี3ตัวพลาสติก kit บูสก้าหนึ่งในไคจูของซึบุระยะสายน่ารักสมัยก่อนกล่องเนี้ยจะเป็นกล่องใหญ่ราคาตอนนี้เป็นแสน
ฮะ
เขาเลยผลิตเป็นกล่องเล็ก
รอ
เพื่อให้นักสะสมเก็บแบบกล่องเล็กๆเรามีซีรีส์เนี้ยอีกอันหนึ่งเป็นอุลตร้าแมนเดินได้เป็นเหมือนคล้ายๆ Tin Toy อ่ะเขาก็ย่อไซส์มาเป็นไซส์นี้เหมือนกัน
อ๋อ
เปิดให้ดูเปิดให้ดูเหมือนกับว่า re มาให้หายคิดถึงแต่ถ้า re แบบงานเก่ามาเลยเดี๋ยวมันจะเสียราคาการเดินได้เนี่ยเขาทำ part มาให้เหมือนเดิมเลยนะมีสายไฟให้ด้วยนะแต่อันนี้เดินไม่ได้นะทำมาให้คิดถึงเฉยๆ อันนี้เจ๋งเป็น action figure นะผมไม่แน่ใจจากเกมหรืออะไรอะตัวนี้ขยับได้ดูตัวนี้ราคาน่ารัก550 บาท Desktop Cute Girl เอาไว้วางหน้าโต๊ะคอมวางหน้าคอมดูมือน้องก่อนนี่มือน้องถือคัตเตอร์
อุ้ย เอ้ย
มือน้องถือคลิปหนีบกระดาษ
อ๋อของหน้าคอมเลย
ใช่นี่ให้น้องไปนั่งทำงานกับคุณไหมคะตัวนี้ถูกออกแบบมาให้วางบนโต๊ะเลยนะในราคา700 บาทอันนี้เป็นกระจะปองนะคะเป็นวิดีโอเก่าพร้อมทีวีเอาวิดีโอยัดไปในทีวีมีไฟ
เหรอ
นี่วิดีโอคุณต้องมานั่งแปะม้วนเองด้วยนะ
โอ้โ
และอันนี้มันจะเป็นทีวีรุ่นที่มีวิดีโอฝังอยู่ในเครื่อง มีหลายเรื่องถ้าจำไม่ผิดนะ ผมเอาแต่เมทัลฮีโร่มา แกะดูดีกว่า เกียร์บัน ชาลีบัน ไชเดอร์
โอ้
จัดเปี้ยน สปินบัน
เรียงตามปีด้วยนะ
เอาวิดีโอยัดเข้าไปนี่อย่างฟิน
นะ
900 บาท แล้วภาพมันจะขึ้นเป็นเหมือนทีวีเลยนะ อันนี้ ไม่ใช่ของปกติ มันคือ Super Star Destroyer scale 1:2,700
2,700
มันยานใหญ่มาก ประกอบแล้วอยู่ที่ 60 เซน detail ไม่ต้องสืบละเอียดสุดๆไปเลย แล้วอันนี้เป็นงานจากประเทศรัสเซีย
เฮ้ย
ใช่ไหม มันคือภาษารัสเซียใช่ไหม
ใช่ใช่
หรือมันมาจากดาวนาบู
ไม่ว่าน่าจะภาษารัสเซียนะ
ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ 8,000 บาท มันใหญ่มาก ละเอียดมาก ผมจำเป็นต้องเปิดให้ดูนะ ถังน้ำมันเนี่ย ท่อต่างๆ รายละเอียดต่างๆ คุณสามารถโมติดไฟได้นะ ผมเคยทำงานเรซินชิ้นนี้มาแล้ว ใหญ่ประมาณนี้แหละ ถ้าเป็นเรซินน่ะหลายหมื่นนะ 20,000 กว่า แต่พลาสติก kit เนี่ยให้คุณได้ในราคาแค่ 8,000 บาท งานมีลิขสิทธิ์นะครับ
เรามีงานรัสเซียมาแล้วเหรอ
ครับก็หาของไปเรื่อยนะครับ ดู เปิดมานี่คุณจะเจอยานนี่ตูดยานนี่ คู่มืออ่านง่ายภาษารัสเซีย
เออว่ะพี่ของเล่นรัสเซียจริงๆนะ
ใช่ติดกาวนะติดกาว สู้ๆนะทุกคนหายากเพราะว่ารัสเซีย
<laughs> ยากยากจริงๆ
คุณดูนี่ต่องี้นี่
เออเออโอ้โหยาวมาก
คุณดู detail ก่อน โอ้โหถ้าใครจะย้ำเส้นก็โชคดี คุณดูตรงนี้นี่ สามารถเอา Millennium Falcon ลำเล็กมายัดได้นะ ถ้าคุณมีพวก miniature พระลำนี้มันดูด Millennium Falcon ไป ผมลองต่อขำๆให้ดูนี่ จะประมาณนี้นี่ อันนี้เฉพาะยานหน้านะ มันยังมีอีกครึ่งหนึ่งนะ ท่อ ใส่ทีละอันเลยนะจ๊ะ แผงต่างๆนี่ ดูปริมาณท่อดูตึมถ้าใครชอบ Star Wars นะ แต่ต่อไม่เป็นขี้เกียจต่อหรือไม่มีเวลานะครับ ติดต่อ JAB Custom Toy ได้ เราสามารถทำสีติดไฟอ่ะติดได้หลายแบบ แต่แบบที่แนะนำคือระบบรีโมท แล้วก็ต่อไฟเบอร์ใยแก้วนำแสงเหมือนในภาพยนตร์ King Ghidorah พลาสติก kit Mecha King Ghidorah ของผมเอง
นี่ ไม่ขาย
ไม่ขายของผมเอง ผมได้ของเล่นแล้ว คุณได้ของเล่นหรือยัง
เออ
อย่าลืมนะ สแกน QR ตรงนี้เลย เฮ้ย ตกสำรวจอันนึงก็อดซิลล่าหัวสเกล1:1 นะ เป็นปี 1954 ตัวเนี้ยมันจะมี DVD แต่อันเนี้ยเป็นรุ่นไม่มี DVD ถ้ามี DVD จะแพงมาก แต่อันเนี้ยไม่มี DVD นะ มีแต่หัวก็อดซิลล่าพร้อมฐาน คุณไปหาซื้อแยกมาใส่ตรงนี้ได้ มีตำหนินิดเดียว ตาข้างนี้เหลืองหน่อย ตัวนี้อยู่ที่ 1,100 บาท เอ้ย 11,000 บาท
1,000นี่รีบซื้อเลยนะ
11,000 บาท ใหญ่ๆหนักๆเลยนะ อย่างอื่นโอเครอดหมด ถ้าตัวสมบูรณ์กว่านี้ที่ไม่มีตำหนิแบบสี fade หรือมีรอยคราบๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เราขายอยู่ 13,500แต่อันนี้มีตำหนินิดนึงก็ลดให้หลายพันอยู่นะ decorate ได้ถอดออกจากฐานได้ด้วยนะ บิดแล้วก็ยกได้เลยอ่ะขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาดูนะ สนใจไหนแคปอันนั้น แล้วก็กด QR code ตรงนี้เลย ทักไปในไลน์นะครับ ส่งภาพไปแจ้งราคาส่งถึงบ้านเรียบร้อยมีความสุข
แต่ต้องรายงานก่อนว่าบางทีของมันอาจจะไปแล้วนะ
ใช่บางทีอ่ะเราถ่ายตรงนี้เสร็จใช่ไหมเราเอาของขึ้นร้านเลย บางทีบางชิ้นอาจจะไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าชิ้นไหนไปคุณอยากได้จริงๆก็ทักมาหาเรา เดี๋ยวเราหาให้นะครับใช้เวลาหานิดนึง มาที่ร้าน JAB Studio Toy Shop ได้นะ เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์6โมงเย็นถึง4ทุ่มเวลาทำการนะครับ มีน้ำเย็นๆเลี้ยงต้อนรับ บางวันมีขนมด้วย แล้วก็มานั่งเจอเพื่อนๆกันนั่งคุยนั่งอะไรเป็น safe zone สำหรับคนรักของเล่น มีความสุขด้วยกันครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ